แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยเป้าหมายของทีมก็คือต้องการสามคะแนนตนเองหวังว่าเกมนี้จะมีแฟนฟุตบอลเข้ามาเต็มสนามเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้นั่นเองนะครับซึ่งปรากฏว่ามีสโมสรของไทยเนี่ยติดท็อป สิบ อยู่ด้วยนะครับเป็นทีมมูลค่าสูงสุดของอาเซียนนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับไปเริ่มที่ความไหวก่อนเกม เอ เอฟ ซี Champions League เกมนัดที่สองรอบแบ่งกลุ่มกันหน่อยนะครับเป็นกลุ่ม I นะครับก็มีคู่ไฮไลท์ก็คือตัวแทนจากไทยนะครับอย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยจะเปิดบ้านเจอกับยะโฮดารุนทักซิมนะครับยอดทีมจากมาเลเซียนั่นเองนะครับโดยก่อนเกมเนี่ยสารัชอยู่เย็นนะครับให้สัมภาษณ์ถึงเกมนี้บอกว่าความพร้อมของ บี จี เนี่ยแน่นอนว่าเราต้องดูอาการบาดเจ็บของผู้เล่นนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยเป้าหมายของทีมก็คือต้องการสามคะแนนตนเองหวังว่าเกมนี้จะมีแฟนฟุตบอลเข้ามาเต็มสนามเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้นั่นเองนะครับและเราได้เล่นในบ้านด้วยนะครับแน่นอนว่ามันคือความได้เปรียบตนเองหวังว่าจะอาศัยความได้เปรียบตรงนี้เพื่อคว้าชัยชนะเหนือยะโฮให้ได้นะครับนั่นคือบทสัมภาษณ์ของฝั่ง บี จี นะครับส่วนฝั่งยะโฮนะครับอย่างโค้ชเอสเตบันโซลารีนะครับกุนซืออาร์เจนตินาเนี่ยเขาพูดถึงคู่แข่งนะครับอย่าง บี จี เขาบอกเป็นทีมที่มีคุณภาพดีเกมนัดนี้ทีมเราก็เตรียมตัวมาดีเช่นกันและหวังว่าเราจะได้เห็นกันในสนามนะครับซึ่งความหมายของยะโฮก็คือการบุกมาเก็บแต้มในนัดนี้ให้ได้นะครับแล้วก็การที่เฮอร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสเนี่ย เคยค้าแข้งอยู่เมืองไทยมาก่อนเนี่ยนับว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะครับ ยะโฮเป็นทีมที่เล่นกันด้วยระบบก็ต้องชื่นชมว่าเฮอร์เบอร์ตี้ปรับตัวได้ดีแล้วก็ช่วยทำให้ระบบของทีมดีมากขึ้นนะครับก็ต้องระวังให้ดีนะครับสำหรับเฮอร์เบอร์ตี้นะครับที่เป็นตัวอันตรายฝั่งยะโฮนั่นเองเขาเองก็หวังว่าจะได้ข้อมูลจากอดีตดาวซันโวไทยลีกคนนี้ไปเยอะมากๆนะครับเพื่อที่จะมาปราบ บี จี นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ บี จี ดวลกับยะโฮดารุนทักซิมเนี่ยจะเตะในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับก็รอติดตามได้เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะรอลุ้นกันว่าสองทีมยักษ์ใหญ่นะครับฝั่งไทยกับฝั่งมาเลเซียใครจะเหนือกว่ากันในเกมนี้ก็รอดูแล้วกันนะครับไปกันที่อีกหนึ่งประเด็นครับคุณผู้ชมครับไปกันที่เรื่องของเว็บไซต์ดังนะครับก็คือ Transfer Market เนี่ย เขาได้ทำการประเมินสโมสรฟุตบอลใน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนบ้านเรานั่นเองนะครับที่มีมูลค่าสูงสุดสิบอันดับแรกนะครับซึ่งปรากฏว่ามีสโมสรของไทยเนี่ยติดท็อป สิบ อยู่ด้วยนะครับเป็นทีมมูลค่าสูงสุดของอาเซียนนะครับอยู่ถึงสี่ทีมด้วยกันก็เดาไม่ยากนะครับเป็นทีมบิ๊กๆทั้งนั้นเลยนะครับทีมแรกก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่สองครับมีมูลค่าอยู่ แปดจุดเก้าศูนย์ ล้านยูโรนะครับหรือประมาณสามร้อยสี่สิบหกล้านบาทนะครับตามด้วย บี จี ปทุมนะครับอันดับที่สามนะครับมูลค่า แปดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านยูโรนะครับหรือว่าสามร้ ร้อยสิบห้า ล้านบาทนั่นเองนะครับแล้วก็การท่าเรือนะครับอยู่อันดับที่ห้านะครับมีมูลค่า หกจุดสี่แปด ล้านยูโรนะครับหรือว่า สองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทนั่นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึง True Bangkok United ด้วยนะครับอยู่อันดับที่หกนะครับมีมูลค่าอยู่ หกจุดห้า ล้านยูโรหรือว่าประมาณสัก สองร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นทีมยักษ์ๆของบ้านเราอยู่แล้วนั่นเองนะครับส่วนอันดับหนึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็คือยะโฮดารุนทักซิมนั่นเองนะครับเป็นยอดทีมจากมาเลเซียนะครับก็มีมูลค่าสูงสุดในอาเซียนอยู่ในเวลานี้นะครับก็คือ เก้าจุดเก้าสาม ล้านยูโรหรือว่าประมาณ สามร้อยแปดสิบหก ล้านบาทนะครับก็เหลื่อมจากบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ของบ้านเราไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับยะโฮนะครับซึ่งก็เป็นการประเมินจากเว็บดังนะครับอย่าง Transfer Market ที่เขาประเมินมูลค่าของสโมสรในภูมิภาคอาเซียนนั่นเองครับนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นั่นเองนะฮะก่อนที่จะจากกันไปครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วาย เอ ดี พี Thailand นะครับ Youth Athlete Development Program นะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับเดี๋ยวเขาจะมีจัดฟุตบอลแคมป์สำหรับเยาวชนอายุ แปดถึงสิบสอง ปีนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับมีกิจกรรมมากมายแล้วก็จะมีนักเตะทีมชาติไทยไปเซอร์ไพรส์ภายในงานด้วยนะครับใครสนใจสมัครหรือว่าจะดูรายละเอียดต่างๆก็ลงทะเบียนได้ที่ คิว อาร์ Code ในภาพนี้ได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนั่นเองนะฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ